นะครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาออกงานรถเทคกันนะครับนี่ครับผม ชุดชุดนี้ประมาณ สี่พันถึงสี่พันห้าร้อย นะครับผม เครื่องปรุงเครื่องปรุงครับ ฮะ เครื่องปรุงเครื่องปรุง อะไรก็
เครื่องปรุงเครื่องปรุง
อ๋อเนี่ยดูเครื่องปรุงกันนะครับผม อันนี้ข้างหลังนะครับเนี่ย นะครับ ผมกำลังนะครับผมกำลัง วาเทคนะครับ เครื่องปั่นเราใช้สองตัวนะครับนี่ครับผม ตู้เบสเอฟฮอนสิบแปดนิ้วสิบตู้นะครับ เสียงกลางเบิ้ล จัมเบอร์ หกตู้นะครับผมครับผม
ดูชุดมิ่งหน่อยครับ
ดูครับผมเดี๋ยวพาไปดูชุด mix กันนะครับ ก่อนจะไปดูชุด mix เดี๋ยวดูเครื่องปรุงก่อน ไปนี้ครับ นี่ครับผมเครื่องปรุง เราจะเน้นใช้อนาล็อกนะครับ ปรับเสียงกลางเราใช้ วี สิบ แอล ที เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชุด mix กันนะครับผม ต้องใช้เสียงดังหน่อยนะเพราะว่ามันได้ยินนะครับ ครับผม mix เราใช้ของ mix เราใช้ของโปรยูโรเทคนะครับผม เราจะเน้นใช้อนาล็อกครับผม